กรณีที่คุณแม่ได้ร้องเรียนนะครับบอกว่าลูกสาวม สอง ถูกครูนาฏศิลป์ทำโทษรุนแรงระหว่างซ้อมรำเพราะว่าทำไม่ได้ใช้กระบอง หวดเข้าไปที่น่องนะครับแล้วก็จับมือไพล่หลังให้นักเรียนชายรุ่นพี่ม ห้า ตบหน้าพาเข้าแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดหลังเกิดเหตุครูมาเยี่ยมนะครับอ้างว่าเพราะนักเรียนชักหน้าใส่ครูจึงถูกทำโทษไปติดตามครับ ได้มีเหตุการณ์ที่ครูสอนวิชานาฏศิลป์ได้ใช้กระบี่กระบองนะครับหวดตีนักเรียนหญิงม สอง เข้าที่น่อง และจับมือไพร่หลังให้นักเรียนชายรุ่นพี่ม ห้า ตบที่หน้าหลายครั้งเพราะว่าฝึกท่ารำไม่ได้ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเด็กหญิงเกวลินหรือว่าน้องฟิลอายุ สิบสี่ ปีซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม สอง โรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครสงขลา ซึ่งตอนนี้ต้องหยุดเรียนและมาพักอยู่ที่บ้านย่านซอยสี่ถนนเตาอิฐเขตเทศบาลนครสงขลา และแม่ชื่อนางนิพาดาแก้วนะครับแพ้วกสินอายุ สามสิบหก ปีก็ได้พาลูกสาวเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลาเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้ครับร่างกายของน้องฟิลก็ยังมีร่องรอยของการถูกตีที่น่อง จะเขียวช้ำอย่างชัดเจนแม้ว่าเวลาผ่านมาหลายวันแล้วก็ตาม น้องฟิลเองนะครับเล่าให้ฟังว่า เหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งภายในหอประชุมโรงเรียนขณะที่กำลังฝึกซ้อมรำกัน และเพื่อเตรียมถ่ายคลิปส่งเข้าประกวดแต่ตัวเองรำบางท่าไม่ได้จึงถูกตีบนเวทีทนไม่ไหวต้องหยุดและร้องไห้ครับครูให้รุ่นพี่มาเคลียร์ว่าตนว่าจะเอายังไงจึงตอบไปว่าจะไม่แข่งแล้วจากนั้นครูจึงถามรุ่นพี่ว่าเมื่อกี้ตนพูดว่าอะไรรุ่นพี่จึงบอกว่ามันไม่แข่งแล้วครูจึงให้ลงจากเวทีและถอดชุดข้างล่างแล้วเอาไม้กระบี่กระบองตีเข้าที่ขาหลายครั้งบีบคอด้วยนะครับและยังจับมือไพล่หลังให้เพื่อนรุ่นพี่ม ห้า ซึ่งเป็นผู้ชายตบหน้าหลายครั้งจนน้องฟิวหูอื้อไปเลยครับ ทางด้านนายนิพาดานางนิพาดานะครับแม่ของน้องฟิวบอกว่าหลังจากที่รู้ว่านะครับลูกสาวถูกครูทำโทษและมีรอยช้ำที่น่องก็พาไปตรวจร่างกายและรักษาตัวที่โรงพยาบาลสงขลาเอาใบรับรองแพทย์พาไปแจ้งความดำเนินคดีกับครูคนนี้ให้ถึงที่สุดถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ออกเพราะว่าตนเป็นแม่นะครับก็ไม่เคยทำโทษรุนแรงลูกแบบนี้มาเลยนะครับนั่นก็คือทั้งน้องฟิวเองนะครับแล้วก็คุณแม่หลังจากเกิดเหตุครับลูกสาวต้องนอนผวาสองคืนติดต่อกัน โดยคืนแรกเนี่ยครับร้องเพ้อพูดว่าไม่เอาแล้ว คืนที่สองก็ร้องอีกครับ และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครูก็มาเยี่ยมที่บ้านและบอกว่า สาเหตุที่ทำโทษเพราะว่าเด็กชักหน้าใส่ครู ที่ผ่านมาลูกสาวเคยถูกครูคนนี้ทำโทษรุนแรงหลายครั้ง บางครั้งก็ปากแตกครับ และจะให้ลาออกจากโรงเรียนนี้มาแล้ว แต่ครูขอร้องไม่ให้ออกครับ ลูกสาวเป็นเด็กกิจกรรมอยู่โรงเรียนมากกว่าบ้าน และหลังจากนี้จะไม่ให้ลูกสาวกลับไปเรียนที่โรงเรียนนี้อีกแล้วครับ ล่าสุดทีมข่าวได้ประสานไปยังโรงเรียนแห่งนี้ เพื่อขอทราบข้อเท็จจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคุณครูคู่กรณี ซึ่งชื่อว่าครูศินีนาถแต่ยังไม่สามารถติดต่อกับคุณครูท่านนี้ได้ และทางโรงเรียนบอกว่าจะขอเวลาตรวจสอบเรื่องนี้ และจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ด้านพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลาเผยนะครับว่า หลังรับแจ้งจะประสานคุณครูคนนี้นะครับ มาสอบสวนในเรื่องราวรายละเอียด และจะดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ นี่นะครับน้องฟิลบอกว่าโดน หวดนะครับ โดนตีเข้าที่น่องด้วย ไม้กระบี่กระบองนะครับ หลังจากที่ รำในบางท่าไม่ได้คุณครูก็ให้เพื่อนรุ่นพี่เนี่ยครับเข้าไปถามแล้วน้องก็บอกว่าจะไม่แข่งแล้วนะครับ ทีนี้ก็เกิดเป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากคุณแม่เข้าไปแจ้งความก็บอกว่าเดี๋ยวจะเชิญคุณครูมาพูดคุยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะสรุปเนื้อหาต่างๆ ให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ